ค่ะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสำนักงานชลประทานที่เจ็ดร่วมกับกองบินยี่สิบเอ็ดเพิ่นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ค่ะสำรวจสถานการณ์น้ำโขงชีมูลเพื่อประเมินสถานการณ์น้ำและวางแผนในการเร่งระบายน้ำโขงให้เร็วที่สุดค่ะ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะนาวาอากาศเอกภูวนัยมโนปาเสนาธิการกองบินยี่สิบเอ็ดพร้อมด้วยนายเศรษฐพงษ์พิงคารวัตรรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่เจ็ดและสื่อมวลชนนะคะเพิ่นได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกองบินยี่สิบเอ็ดบินสำรวจสถานการณ์น้ำตามเขื่อนต่างๆค่ะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานียโสธรและก็จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อประเมินสถานการณ์น้ำและก็วางแผนการบริหารจัดการน้ำให้เป็นระบบพร้อมจัดจราพร้อมจัดจราจรทางลำน้ำมูลลำน้ำชีเพื่อเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำโขงให้เร็วที่สุดค่ะเพื่อป้องกันน้ำเข้าท่วมพื้นที่ประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำซึ่งจากการบินสำรวจนะคะก็พบว่าปริมาณในแม่น้ำมูลล่าสุดที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์ห้า เมตรเทียบระดับน้ำทะเลปานกลางหรือ แปด เมตรห้าเซนติเมตรเพิ่มจากเมื่อวานนี้หนึ่งเซนติเมตรค่ะยังสูงกว่าตลิ่งอยู่หนึ่งเมตรห้าเซนติเมตรซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์วิกฤตและคาดว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลสูงสุดจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์เก้า เมตรเทียบระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งในในมือนี้นะคะหลังจากนั้นน้ำจะระดับน้ำจะลดระดับลงตามลำดับในขณะที่บริเวณเขื่อนราศีสไลและเขื่อนหัวหน้ายังคงมีการหน่วงน้ำไว้เพื่อบ่ให้ปริมาณน้ำนี่ไหลลงมาร่วมกันที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี แบบว่าบ่ให้มันมีจำนวนหลายเกินไปเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่อำเภอวารินชำราบและก็อำเภอใกล้เคียงได้ในขณะที่ทางเทศบาลเมืองวารินชำราบยังคงเตือนให้ประชาชนนะคะเร่งอพยพประชาชนขนสิ่งของไปไว้ในที่สูงเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินค่ะ
ค่ะมาเบิ่งกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยแล้วตอนนี้จำนวน สิบสอง อำเภอนะคะเฉพาะการดำรงชีพจำนวน สาม อำเภอนั่นก็คืออำเภอเมืองนะคะอำเภอวารินชำราบและก็อำเภอสว่างวีระวงศ์ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นได้มีการสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายเบื้องต้นในทุกด้านนะคะเพื่อที่จะประเมินและก็เตรียมการขอรับการซอยเหลือตามระเบียบและก็มีการกำชับให้ทุกหน่วยงานนะคะนำกำลังพลเจ้าหน้าที่เข้าซอยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะโดยนายเศรษฐพงษ์พิงคารวัตรค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดเพิ่นบอกภายหลังการบินสำรวจนะคะเพิ่นบอกว่าที่เขื่อนราศีสไลด์ตอนนี้ยังคงมีการน่วงน้ำเอาไว้เนื่องจากว่า ปริมาณก็ยังคงต่ำกว่าตลิ่งและก็ที่เขื่อนหัวนาก็พบว่าปริมาณน้ำบางส่วนไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร ส่วนที่เขื่อนร้อยเอ็ดนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่น้ำชีก็ยังคงล้นตลิ่งอยู่ เป็นบริเวณกว้างประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าไร่ แต่ปริมาณน้ำโขงก็ยังคงระบายน้ำได้ดี นี่ก็คือเป็นการให้สัมภาษณ์หลังจากลงจากฮอแล้วนะคะ ซึ่งเฮาก็มีเสียงสัมภาษณ์ของทางรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดค่ะ ท่านรองเศรษฐพงษ์พิงคารวัตรไปฟังเสียงสัมภาษณ์เพิ่นค่ะ
แต่จากท้ายแก่งสะพือไปเนี่ยนะครับการระบายน้ำเป็นไปได้ด้วยดี นะครับจะมาอั้นอยู่นิดหน่อยตรงบริเวณจุดที่จุดบรรจบของลำโดมใหญ่กับแม่น้ำมูลแล้วก็ลำเซบกกับแม่น้ำมูลตรงนี้จะทำให้เขาอืดหน่อยนะครับแต่หลังจากไปถึงแก่งสะพือแล้วเขาก็ไหลไปได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเช้าวันนี้ก็แม่น้ำโขงก็ลดลงไปอีกนะครับลดลงไปอีกสี่สิบกว่าเซนติเมตรนะครับก็ทำให้เขายังสามารถที่จะระบายลงสู่แม่น้ำโขงได้ด้วยดีครับ